สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านก็ วันนี้กลับมาเจอกัน <laughs> เมื่อวาน ไม่ได้มานะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้ละกันเนาะรู้สึก เหมือนมันครึ้มๆนิดนึงฝนมันตกอะค่ะแล้วก็ แดดก็ไม่มีด้วยวันนี้ ก็ต้องใช้แสงไฟด้วยนะคะ ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านที่เข้ามาสวดใหม่ๆเนาะเห็นมี เข้ามาเขียนคอมเมนต์ใหม่ๆด้วยก็ ดีใจนะคะที่หลายๆท่านก็มีเหมือนมีคนใหม่เข้ามาฟังทุกวันแล้วก็ มีประโยชน์ หลายๆท่านเขียนว่ามีประโยชน์ต่อจิตใจ <laughs> มีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันนะคะในยุคสังคมปัจจุบันของเรา วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณสิริวรรณสุวรรณรัตน์นะคะหรือว่าพี่โอเนาะที่เขาเคยแจก พระแล้วก็บทสวดมนต์หนังสือสวดมนต์นะคะหนังสือเล่มใหญ่อะค่ะ ก็เคยแจกไปแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ก็ รายชื่อที่ดิฉันก๊อปไว้ครั้งก่อนๆที่มีหลายคนเขียนหลังจากล็อตแรกนะคะมาเขียนไว้ดิฉันก๊อปไว้แล้วก็เอาส่งไปให้พี่เขาเมื่อวานพี่เขาบอกว่า เมื่อวานหรือวันก่อนพี่เขาบอกว่าหนังสือมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีคุณเดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะคะแจ้งรายชื่อคนที่จะได้ ของนิดนึงเนาะ ก็มีคุณถาปณีคุณสุภรัตน์โอเว่น แล้วก็คุณที่เขียนคำว่า คำพระพิมพาแล้วก็ดิฉันไม่รู้ว่าคำพระนี่ชื่อพิมพานี่นามสกุลหรือเปล่านะเพราะแกเขียนติดกันมาแล้วก็ คุณสมหวังเทียนสุวรรณคุณศศิวรรณคุณศศิวิมลไม่ใช่ศศิวรรณศศิวิมลงามขุนทศปุณณดาสุรชาติวรพงษ์คำอ้ายวัฒนาทัพโตอัญชีราพิสันคำเพยชนทิชาอินทพันธ์ปรมาพรที่ศูนย์การค้าที่ฉะเชิงเทรานะคะศูนย์การค้าสิริพนมเนี่ยค่ะ คุณพรศรี เลิศสิริตระกูลคุณทรงศรีคุณวันธนีกันขำนี่ไม่แน่ใจว่าคุณวันธนีกันขำเนี่ยได้ไปหรือยังคิดแต่ว่าดิฉันให้รายชื่อพี่เขาไปนะอาจจะได้ซ้ำ คุณพิกุลอยู่คงคุณอนุพงษ์ชาคำคุณทันทิตาคุณสุพรรษากิ่งกายคุณสมพงษ์ กันธมูลคุณสกาวเดือนสิริยะสุวรรณกันตพงศ์คุณกันตพงศ์นี่ <laughs> ไม่รู้แกได้ซ้อนหรือเปล่านะเพราะว่าเคยมีพี่คนนึงว่าจะส่งให้แกแต่ว่าไม่แน่ใจว่าส่งให้หรือยังเฮ้ยทีเนี้ย ดิฉันไม่เคยเห็นแกมาเขียนคอมเมนต์ว่าแกได้หรือยังก็เลยส่งรายชื่อให้พี่โอไปอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าได้ก็อันที่ได้ไปก็เอาไปให้ใครที่เขาศรัทธาแบ่งกันไปนะคะแล้วก็คุณสายทิพย์นึ่งแตงคุณนิพาพรสุขเพ็ง คุณพยาวผาสุข มีแค่นี้เนาะรายชื่อใหม่เมื่อเช้าที่เห็นมามีคนคนหนึ่งนะคะ พี่อะไรไม่รู้ที่อยู่ชลบุรีมั้งเขียนมาเมื่อเช้าบอกว่าอยากได้เดี๋ยว หนังสืออาจจะไม่พอค่ะหนังสือหมดแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะมีพระผงถ้าใครอยากได้เฉพาะพระผง พี่เขาบอกว่ามีเยอะอยู่ประมาณ 30-40 องค์ประมาณเนี้ยเดี๋ยวดิฉันจะ ถามแกอีกดูครั้งหนึ่งนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่มี กับพี่โอที่มี จิตกุศลเนาะพี่เขาบอกว่าเขาร่วมกับเพื่อนนะคะจิตกุศลที่ เผยแผ่ธรรมะ ร่วมกันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วย <laughs> อยู่กันคนละโลกเลยไม่ใช่สิอยู่กันคนละที่เลยยังได้มาช่วยกันในการ เผยแผ่ออกไปแล้วดิฉันก็อยู่ที่นึงพี่เขาก็อยู่เมืองไทยอยู่แถวใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจกับทุกท่านเลย ที่ได้หนังสือด้วยนะคะ ก็วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าเอาเป็นประสบการณ์ของคนที่พี่เขาเขียนมาหลังไมค์เนาะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ แกชื่อป้าดาสุจิต พาดาสุจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออภัยนะคะถ้าจำผิดแกมาเขียนเล่าให้ฟังแต่ว่าเรื่องของพี่ของป้าคนนี้จะเล่าให้ฟังวันหลังละกันจะเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งที่อยู่เยอรมันให้ฟังละกันวันนี้ ของแต่ว่าเดี๋ยวดิฉันจะย้อนไปหาป้าพาดาเนี่ยคุณพาดาเนี่ย เขามาเขียนให้ดิฉัน เขาเริ่มสวดคาถาเนี้ยตอนที่เขา อยู่ในภาวะจิตตกอะเนาะเขามาเขียนให้ดิฉันอ่านแล้วดิฉันก็ สิ่งที่แกพูดน่ะดิฉันรับรู้ได้นะแกอาจจะคิดว่าคุณนาฏไม่เชื่อหรือเปล่าวะดิฉันน่ะมีเซนส์เองค่ะไม่ต้องคิดเผื่อดิฉันนะคะดิฉันอ่านแล้วดิฉันมีเซนส์เองว่า อะไรจริงหรืออะไรไม่จริงฉะนั้นอะไรที่ดิฉันเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ย <laughs> ออกอากาศเนี่ยดิฉันรู้ว่ามันคือความจริง คือดิฉันสัมผัสได้ <laughs> ว่ามันคือความจริงเวลาเราอ่านคนที่เขามาเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ยค่ะเราจะสัมผัสได้โดยความรู้สึกเหมือนที่หลวงตามาบอกนะคะว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เวลาเราไปฟังใครพูดเนี่ย <laughs> เราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยพูดจริงหรือพูดจริงหรือพูดโม้วะอะไรอย่างเงี้ยเราจะสัมผัสได้เอง คือถ้ามาเล่าให้ดิฉันฟังดิฉันสัมผัสได้เองนะคะไม่ต้องคิดเผื่อว่าดิฉันจะรู้สึกว่าคุณ โม้มากไปหรือเปล่าบางอย่าง มันก็เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ สิ่งที่ไม่อยากเชื่อนะคะสิ่งที่เกินความที่จะเชื่อได้แต่ว่าถ้าใครที่ปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกเขาจะจับเซนได้เขาจะจับความ ความที่เป็นข้อเท็จจริงในสิ่งที่คุณเล่ามาให้เราฟังเนี่ยเราจับได้เองโดยความรู้สึกเนาะ ก็ เมื่อเช้าไปฟังหลวงตามาพูดของคลิปวันที่3 เมษายนมั้งคะก็รู้สึกดีมากเลยก็เลยอยากเอามาบอกคนใหม่ๆเนาะ หลวงตามาบอกว่า มีคนเขียนเข้าไปถามท่านนะคะว่าการสวดใช่เดี๋ยวจะบอกเรื่องนี้ก่อน การสวดมีหลายท่านถามเข้ามามากเลยว่าคุณน้าคะต้องตั้งสวดก่อนไหม หลวงตาเขาก็ถามหลวงตามาเหมือนกันหลวงตามาบอกว่า ไม่ต้องตั้งสวดก็ได้ก็คือสวดนะโมพุทธายะไปเลยคือไม่ต้องตั้งนะโมสามจบแล้วก็อะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า บางท่านหลวงตาบอกว่าสามารถสวดนะโมพุทธายะไปได้เลยในระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้านอกจากคนที่เขาทำกิจวัตร ทำอะไรไม่ใช่ทำกิจวัตรทำวัดเช้าวัดเย็น เหมือนประมาณแล้วก็ตั้งสวดแล้วก็ ตั้งสวดนะโมสามจบแล้วก็สวดปกตินะคะกราบพระพุทธเจ้าอะไรปกติเรา แล้วก็ตั้ง นะโมพุทธายะต่อไปได้เลยแล้วทีเนี้ยแต่ว่าดิฉันที่ดิฉันบอกท่านในการตั้งสวดน่ะเพราะว่า ดิฉัน ตั้งเฉพาะตอนเช้าคือดิฉันตั้งนะโมสามจบแล้วก็ถวายชีวิตพุทธังชีวิตตังนะคะแล้วก็ ไตรสรณคมใช่ไหมคะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วก็ตามด้วย นะโมโพธิสัตโตของหลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็สามจบแล้วก็ตามด้วยคาถาจักรพรรดิ คือก่อนที่เราจะสวดเนี่ยคือ จะบอกว่าไงดีเนี่ยคือที่ หลายท่านถามมาคุณตั้งสวดไหมดิฉันตั้งเฉพาะตอน เช้าเพราะว่าดิฉันมีเวลาตอนเช้านะคะดิฉันตั้งเฉพาะตอนเช้าบางท่านจะเอาไปตั้งก่อนนอนก็ได้เพราะว่าเห็นมีหลายท่านก็ตั้งอยู่แล้วตั้งแล้วก็ตามด้วยคาถาจักรพรรดิมหาจักรพรรดิแล้วก็นั่งสมาธิอะไรไปอะค่ะแล้วแต่แต่ละท่านที่ทำเนาะในระหว่างวันเราไม่ต้องตั้งสวดนะคะเราก็ท่องไปเลยคาถาเงินล้านหรือคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยดิฉันก็จะตั้งตอนเช้าก่อนนอนดิฉันก็ไม่ตั้งนะคะดิฉันก็ นอนแล้วก็นอนสวดนะคะนอนสวดนอนสมาธิเอา ส่วนมากดิฉันจะนอนสมาธิไม่ใช่นอนนิ่งๆค่ะดิฉันนอนแบบนอนสวดนี่แหละสวดจนหลับไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ แบบนี้ค่ะแล้วแต่ว่า ท่านแต่ละท่านจะทำแบบไหนเนาะก็ลองทำดูนะคะทำแบบไหนก็ได้แล้วก็หลังจากนั้นมันจะพัฒนาไปเองโดยลำดับว่าเราอยากจะทำอันเนี้ย เข้ามาเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ สำหรับท่านใหม่ๆนะคะก็ขอ ตอนแรกท่านอาจจะบอกว่าต้องทำยังไงคิดยังไงในสิ่งที่สมมติว่าหลายๆท่านได้ดูคลิปดิฉันไปเนี่ยเขาคิดไม่ออกอะค่ะว่าพิจารณายังไงคะทำยังไงคือต้องคิดยังไงคือ มันมองภาพไม่ออกนะคะเอาเป็นว่าอันดับแรกคุณฟังเนี่ยคุณลองไปสวดมนต์ก่อนละกันไปสวดมนต์สวดไปแล้วหลังจากนั้น สวดไปแล้วมันจะเกิดปัญญาค่ะเกิดปัญญา โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับเลยนะเราเห็นอะไรเนี่ยเราจะเกิดปัญญาขึ้นมา หลังจากเกิดปัญญาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีจิตที่จะแผ่ไปให้สิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นคือทุกสรรพสิ่งบนโลกของเราอะค่ะ เมื่อสวดเนี่ยการที่เราจะมาสวดปุ๊บเนี่ยคือเรามีสติว่าตอนเนี้ยสติคือความรู้สึกตัวเนาะดิฉันก็ไปหาความรู้ไปหาความหมายมาเลยดิฉันกลัวดิฉันพูดผิดคือสตินี่คือความมีความรู้สึกตัวว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่สติก็คือสติตอนนี้คือสวดมนต์สวดมนต์ไปละเราก็จะเกิดปัญญา เกิดปัญญามันจะมาเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามที่เรามีปัญหาอยู่เนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเราคิดคิดไม่ออกเนี่ยถ้าเราสวดมนต์ไปด้วยสวดมนต์ไปสักระยะนึงเนี่ยปัญญามันจะมา หมดเลย สมมติว่าเราคิดเรื่องไหนไม่ออกเนี่ยเขาจะมีคำตอบให้เราเข้ามาเรื่อยๆในสิ่งที่เรามีปัญหาอยู่ หลังจากนั้น เมื่อเรามีปัญญาแล้วเนี่ยเหมือนเราเห็นสิ่งเนี้ยเห็นอะไรตายสมมติว่าเราเห็นข่าวอะไรที่แบบ ปลดชีวิตตัวเองเนี่ยเมื่อเรามีปัญญาปุ๊บเนี่ยค่ะเราจะเกิดความเมตตากับเขาเราเห็นปุ๊บด้วยตาเราเนี่ยเราจะ เกิดความรู้สึกเลยว่าเราอยากแผ่อยากช่วยเขาก็คือเป็นการตั้งมั่นในสิ่งที่ทำ คือเราตั้งมั่นว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้มีประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คือประโยชน์ก็คือเราสวดไปแล้วเนี่ยเราได้หมดแล้วค่ะความสบายใจความเย็นใจความมีปัญญาความมีสติเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกเราสวดไปเนี่ยเราอาจจะยังไม่เห็นหรอกค่ะเพราะว่าเรายังไม่เกิดปัญญาเราแค่สวดไปคือให้มันมีความตั้งมั่นในสิ่งที่เราทำก่อน มีความ รู้ตัวในสิ่งที่ว่าตัวเองทำอยากดึงพลังงานบุญเข้ามาอยากอยู่กับพลังงานของบุญที่เป็นพลังงานที่เย็นแล้วก็ทำให้ชีวิตเรา อยู่ในสังคมที่มันวุ่นวายได้นะเอาง่ายๆเนาะอยู่ในสังคมที่วุ่นวายได้มีสติในการใช้ชีวิตหลังจากนั้นปัญญาจะตามมา ถ้าใครที่มองภาพไม่ออกก็ทำไปก่อนนะคะถ้าดิฉันเชื่อมั่นแบบ ในหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าจริงครับเวลาสวดไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามสติก็คือสิ่งที่ทำอันแรกสวดไปเกิดมีปัญญาขึ้นมาแล้วก็เกิดความตั้งมั่นในสิ่งที่ทำว่าเนี่ยเราจะเดินแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ลองไปปฏิบัติดูนะคะหลายๆท่านมีปัญหาเยอะมากเลยอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปบอกก่อนนะคะ เลยถามว่าคุณนาเนี่ยขี้เกียจมากเลยเนี่ย ขี้เกียจในการปฏิบัติมากเลยมันเป็นธรรมดามากเลยเพราะว่านี่ยังไงคะที่เราพยายามบอกว่าขอให้คุณสวดจน พระคาถาติดอยู่ในจิตของเราเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตของเรา เวลาเรา ฉะนั้นในกินเดินนั่งนอนทำอะไรก็ตาม ในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งทำงานเนี่ยออฟฟิศหรือว่าทำไร่ทำสวนเนี่ย มันจะดีดขึ้นมาให้เราสวดเองเลยตลอดระยะ ทั้งวันทั้งวันทั้งคืน แม้แต่เราหลับไปแล้วบางทีเราเดินขึ้นมาห้องน้ำเนี่ยพระคาถายังดีดขึ้นมาตึ้งให้เราสวดเอ้าเดินไปด้วยสวดไปด้วยเอ้าฉันสวดมนต์อยู่นี่อะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้นมันจะไม่รู้สึกว่าเราเสียเวลาไปเลยแบบเหมือนแบบไม่จำเป็นต้องว่าอุ้ยต้องมาสวดก่อนนอนอุ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยวันนี้ กูไม่อยากสวดแล้วกูอยากนอน <laughs> คือร่างกายมันแบบมันเพลียมันเพลียมันไม่มีแรงอะค่ะเข้าใจนะเข้าใจทุกๆคอมเมนต์ <laughs> เข้าใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความเห็นที่เข้ามานะเวลานั่งอ่านดูแล้วก็ หลายๆหลายๆคอมเมนต์หลายๆสิ่งหลายอย่างเขาสอนเราไปในตัวด้วยนะเขาให้ปัญญาเราไปในตัวเขาให้เราคิดตามในสิ่งที่เขาเขียนมา นี่แหละค่ะก็เลยอยากพยายามจะให้สวดจนพระคาถาติดเป็นเนื้อเป็นจิต เป็นเนื้อเดียวกันกับจิตของเรา ขับรถขับเรือกินข้าวกินน้ำทำอะไรก็ตาม ขอแค่มันถ้ามันติดแล้วมันจะ เราไม่คุยกับเพื่อนเราสักไม่กี่นาทีเนี่ยมันจะดีดขึ้นมาเลยดีดขึ้นมาให้เราสวดเลย ฉะนั้นเราจะไม่รู้สึกว่าเราขี้เกียจหรือเราเหนื่อยถ้าใครที่สวดจนติดเนี่ยจะไม่รู้สึกเหนื่อยจะไม่รู้สึกเพลียเลยนะคะจะรู้สึกแค่ว่า ทำไมลืมสวดอีกแล้วลืมมันส่งออกนอกมันแวบไปแบบ ไร้สาระอีกแล้วก็ดึงกลับมาหรือว่าบางทีเราเห็นเราพิจารณาไปแล้วก็แผ่ไปอะไรเงี้ยค่ะให้มันอยู่ในกระแสของพลังงานบุญตลอดเวลามันจะ ไม่ไปทางโลกเยอะนะเอาง่ายๆถ้าใครที่สวดจนแบบนี้เราจะไม่ไปทางโลกเยอะเพราะว่าไปทางโลกแล้วมันวุ่นวายมันก็จะกลับมามันจะอุ้ยอะไรคุยอะไรกันพวกเนี้ยเหมือนน้องสาวอะค่ะน้องสาวบอกว่ายายเนี่ย <laughs> เวลาหนูสวดไปนานๆแล้วเนี่ย เราจะ ที่ดิฉันมาเล่าให้ฟังคือเราจะคุยกันว่าเวลาเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ย เกิดปรากฏการณ์แบบไหนบ้างในการระหว่างทางที่เราปฏิบัติไปเนี่ยคือเขาบอกว่าเวลาฟังคนอื่นพูดเนี่ยเขาพูดทางโลกกันนั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติเลยอุ้ยยายคนนั้นเป็นนั้นอุ้ยยายคนนี้เป็นอย่างนี้ยายคนนั้นผัวตายยายคนนี้เล่นชู้หรืออะไรก็ตามคือถึงเราไม่ได้คุยกับเขาแต่เราได้ยินเราจะถ้าเป็นแต่ก่อนที่จะปฏิบัติน้องบอกว่ามันก็จะ ไปนั่งฟังเขาแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอ เป็นยังไงเป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงทั้งที่แบบ มันเป็นธรรมดาของโลกนะเอาง่ายๆหลังจากที่เราปฏิบัติไปแล้วเราจะรู้สึกว่าเราได้ยินเนี่ยค่ะเราไม่ได้อยู่ในวงหรือว่าเราอาจจะนั่งอยู่แต่เราไม่ได้คุยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยพวกนี้มันอะไรวะเนี่ยคุยแต่นินทาแต่กันพูดเรื่องของคนนั้นลูกคนนั้นออกลูกคนนี้แต่งงาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือ ไปทางโลกนะคะมันเป็นเรื่องของทางโลก คือพูดเรื่องในชีวิตประจำวันกันนั่นแหละแต่บางทีเราฟังแล้วเรารู้สึกรำคาญเพราะมันจะเป็นการนินทาว่าร้ายหรือนินทาอะไรกันอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องทางโลกที่แบบไม่ค่อยดีอะไร